พูดดินอยู่ดีๆแล้วได้ยินเสียงนาานายทะเลาะกันคุณอุ่นๆก็เลยนถึงอะไรก็เลยเข้ามาพี่น้องทะเลาะกันเราเป็นเาล่าเรื่อยๆแล้วก็มาช่วยห้ามดูว่าการช่วยห้ามเนี่ยไม่รู้ว่าหวยจะออกที่เราหรือว่าแม่อาแม่แครเอาคนแก่เอาคนคนยางริงไม่มีวันเอาแกหรอกมั่อยู่จดอัมาีแล้วเอาขี้ข้าเนเมีย จริงก็คนได้าับงสอนโอ้ยทีนี่ไปหลงักที่ข้าลองมือลองติ้งอยนักินไอ้หุ่นไอ้ไอ้ไอ้นี่ขนาดต่อยนะครับยังขนาดนี้เลยต่อยมลกว่กิน่านี้ตูดแล้วแั่ติดริดแล้วแม่โคตรติด

ต้องถามคุณคุณเขาก่อนใช่เพราะว่ามีคนบาลังแกลูกเราอะค่ะก<ะ>็ก็ตามมาเคลียร์กับอุ่นครับก็เคลียร์กับน้องภูมินะครับให้เขาไปขอโทษครับแต่มันก็มีเรื่องราวที่ให้เกิดการชกต่อยเกิดขึ้นต้องรอติดตามครับผมฝั่งนี้ฝั่งนี้ผมไม่ได้ทําอะไรผิดครับผมทําตามสไตล์ของผมเองครับเพราะงั้นคุณไม่มีสินมาสั่งอะไรผมครับผมซีนี้นะหมอกระเด็นเลยนะครับผมโดนซัดปิวเลยครับซีนี้ไปเตะใจ ตกใจเลยครับว่าก็ว่าแบบว่าไปแล้วพี่เขตเป็นไรแบบว่าโอ้โหอะไรก็ไม่เป็นไรกลัวน้องขาเลยเป็นไรมากกว่าครับผมโอ้โหซีนนี้อิฟทำเยอะมากค่ะทำเยอะมากจนอิฟเหนื่อยมากเลยค่ะต้องไปรอดูทำอะไรบ้างคะวิ่งวิ่งมาค่ะบอกวิ่าแบบว่าวิ่งแบบรอบหมู่บ้านกว่าจะมาถึงลยคะแบบฝากเลยค่ะก็ฝากดูนะครับงสนุกสนุกแบบนี้นะครับครับว่าพวกเราจะมาอลลเวงแค่ไหนนะครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับ